เพชรผมวิบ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  เพชรผมหิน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 พ่อผมแม่งฟักอิงลิช
29 กันยายน ถึง 8 ตุลาคม 2563 พบกับงานมหกรรม ชิมช็อปชม CENTER พิจิตร ณ พื้นที่ตลาดนัดเจ๊เขียด หน้าปั๊มปตท.ศรีวณิชเยื้องโรงงานน้ำดื่มเอเวอร์พี ในงานพบกับสินค้าดี มีคุณภาพ อาทิเช่น ของกิน พันไม้ดอก ไม้ประดับเฟอร์นิเจอร์ ของตกแต่งบ้าน พร้อมแบรนด์รถชั้นนำทุกยี่ห้อ และเพลิดเพลินไปกับร้านเครื่องดื่มจากลีโอ ทุกค่ำคืน สุดเซอร์ไพรส์กับศิลปินโชค ไทยรถแห่เต็มวง
แน่นอนวันนี้ใส่เอวใส่เอวไว้เด้อ อย่าไปกับโชคชัยรถแห่เด้อ ชื่อโก้หน้ากลมผมยาวจ้องตาโอ้โหซาบะโพนิโกติก
วันที่ 29 กันยาและ 8 ตุลาท่านจะได้ซื้อไข่ไก่ไซส์ใหญ่ในราคาถูกที่สุดที่นี่ที่เดียวเท่านั้น ติดต่อจองล็อกขายของโทร 081-786-4595 และ 080-348-2954 เจ๊เขียดจัดเต็ม
ซาบะโพนิโกติก เฮ้เฮ้ใส่ไว้เด้อ บ้า
Okay. Yeah.